เออ เขาว่าไงนะ เขาพูดแบบนี้หรือจะรู้แล้วว่าคนที่เราพูดถึงก็คือเขา หรือว่าเขา อยากเป็นผู้ชายคนนั้น ไม่เหมือน เออ เลิกพูดคำนี้เธอฉันไม่ได้ชอบคนคนนั้นแล้ว งั้นเหรอ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่ทำดีกับผู้หญิงไปทั่ว ก็ด้วยตอนนี้ฉันก็เลยไม่ชอบเขาแล้ว ใส่ร้ายกันชัดๆ หืม เธอจับนี่สิ แล้วพี่ล่ะ พี่ตัวสูงจับแล้วเปลืองแรง แบบนี้ค่อยสบายขึ้นหน่อย ตัวสูงขนาดนี้จะเปลืองแรงได้ไง <laughs> เออ หนังยังไม่เริ่มฉายฉันจะไปซื้อเครื่องดื่มพี่จะดื่มอะไรไหม ไม่ละก่อนจะดื่มอย่าลืมดูให้แน่ใจล่ะว่าไม่ได้ใส่นม อืม เอาน้ำมะนาวเย็นใส่ไข่มุกค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะจะดื่มน้ำเย็นหรอ ในโรงหนังไม่หนาวสักหน่อย อย่าดื่มเยอะนักล่ะ ทำไมพี่ชอบยุ่งกับฉันจังเลย รำคาญเหรอ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย แต่เธอหมายความแบบนั้นไม่ใช่หรือไง ทำตัวให้ชินซะละ ฮะ ฮะ แก้วมันเย็นเดี๋ยวพี่ถือเอง หือ ฉันจะเดิม จี จะจะให้เราดื่มแบบนี้หรอ จะจะจะฉันดื่ม จะดื่มก็ดื่มอย่างเดียวสิ มาฉวยโอกาสจับมือพี่ได้ไง ใครจะไปอยากจับมือพี่ ฉันดื่มเองได้นะ ไม่เย็นมือหรอ ไม่เย็นพี่ถือไว้ก็ไม่เย็นแล้ว งั้นเธอช่วยทำให้พี่อบอุ่นหน่อยสิ เอ้ยตาเท่านี่วันนี้ไปกินยาอะไรผิดมาเนี่ย แผ่นประคบร้อน ฉันให้ ฉันพกมาห่อหนึ่ง มือมือฉันเย็น ช่วยพี่อุ่นไม่ได้แล้วก็อีกอย่าง จับมือกันคงไม่ค่อยเหมาะ ไม่เหมาะจริงๆนั่นละ ก็ไม่ได้เป็น อะไรกันนี่นา พี่ซื้อไว้ให้เธอ ก่อนหน้านี้ที่บ้านเขามีแค่คู่เดียวนี่นา ไซส์ของเราพอดีเลยด้วย ทำไมมีสองก้อนล่ะ อันนี้พี่ทำเองไม่ได้ใส่นมวัวทำเองมันสบายใจกว่าน่ะแต่กลัวว่าจะไม่อร่อยก็เลยจองไว้อีกก้อน พี่ทำเค้กเป็นด้วยหรอ ตอนทำงานพิเศษเคยเรียนมานิดหน่อยน่ะอยากใส่ก้อนไหนเป็นเค้กวันเกิด ก้อนนี้ ปักเทียนแค่แท่งเดียวก็ได้ค่ะ สิบเก้าแท่ง ปักเยอะแบบนั้นจะให้เป่ายังไง สาวน้อยจำอายุตัวเองให้ได้ก่อนสิ ถ้างั้นวันเกิดพี่ก็ต้องใส่เทียนแพ็คใหญ่พิเศษ วันเกิดพี่ปักเทียนแท่งเดียวก็พอ พอถึงตอนนั้นฉันจะปักเทียนให้พี่ยี่สิบหกแท่งแบบครบๆเลย ฟู อะ ฟู อุ๊บ ฮ่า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  ของขวัญวันเกิด ขอบคุณค่ะ หืม จะเปิดของขวัญที่เขาให้มาไหม ค่อยกลับไปดูก็ได้ ผู้ชายคนนั้นจีบเธอเหรอ คงงั้นมั้ง มีคนจีบเยอะเหรอ จะจีบเธอต้องมีเงื่อนไขอะไรไหม ตต้องมีเงื่อนไขด้วยเหรอ ไม่ได้หาแฟนสักหน่อย อ๋อ งั้นถ้าจะมีแฟน มีเงื่อนไขอะไรบ้างล่ะ อืม หล่อ อืม นิสัยดี อืม ตัวสูงกว่าฉัน อืม ทัศนคติดี อืม มีอีกไหม ไม่มีแล้ว เงื่อนไขที่เธอพูดมาตรงกับพี่ทุกอย่างเลย ถ้าอย่างนั้น พี่ถามอะไรหน่อยสิ เออ อะไรหรอ พี่ขอจีบเธอได้หรือเปล่า กำลังเหม่อลอย หา ที่พี่พูดมาใช่อย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า หืม มันแปลว่าอย่างอื่นได้ด้วยหรอ พี่บอกว่าฉันเป็นเด็กน้อยไม่ใช่หรอ ถ้าเธอยอมแล้วก็เธออายุสิบเก้าแล้วพี่จะเรียกเธอแบบเดิมก็ได้ มันก็แค่ชื่อเรียกถ้างานที่เธอเรียกพี่ว่าพี่ก็เห็นพี่เป็นพี่ชายจริงๆนะหรอ ฉันมองพี่เป็นพี่ชายจริงๆ ถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะกลับตัวกลับใจ ไม่เป็นคนแล้ว ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นสักหน่อย งั้นเธอก็ให้คำตอบพี่สิ ขืนยังไม่ตอบพี่ตื่นเต้นจนจะหายใจไม่ออกแล้วนะเออ ดูไม่เห็นออกเลยว่าพี่ตื่นเต้นตรงไหน มีอย่างที่ไหนมาถามก่อนว่าจีบได้ไหม ถ้าพี่ไม่ถามก่อนเธอก็จะมองว่าสิ่งที่พี่ทำก็คือความเป็นห่วงของผู้ใหญ่นะสิ ตตามใจ จีบหรือไม่จีบมันก็เป็นเรื่องของพี่ฉันจะไปยุ่งได้ไง แล้วเธอคิดกับพี่เหมือนกันหรือเปล่า ไม่อ่ะ อืม แต่ถ้าพี่จีบฉันไปสักพักไม่แน่ว่าอาจจะคิดก็ได้นะ งั้นเธอบอกหน่อยได้ไหม ว่าพี่ต้องจีบนานแค่ไหน บบอกอะไรกันเล่าพูดอย่างกับว่าพี่จะจีบฉันติดงั้นล่ะ จีบไม่ติดด้วยหรอ แน่นอนสิฉันจีบยากมากนะจะบอกให้ ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาทำสัญญากันกำหนด deadline ไปเลย เรื่องแบบนี้ต้องเซ็นสัญญาด้วยหรอ พี่อายุปูนนี้แล้วจะทำอะไรก็ต้องมั่นใจหน่อยสิ ฉันไม่เซ็นด้วยหรอก ก็ได้ งั้นพี่อดทนก็ได้ตามจีบเธอสักสิบปีแต่ถ้าเธอหนีไปกับคนอื่นพี่จะไปฟ้องพ่อกับแม่เธอ เออ ให้เอาเค้กมาป้ายหน้าฉันทำไมเนี่ยฉันแต่งหน้ามานะ แต่งหน้าแล้วยังจะบอกอีกว่าไม่ได้คิดอะไรกับพี่ ฉันฉันไปกับใครก็แต่งหน้าทางนั้นล่ะ เอ้ยอย่าโกรธอย่าโกรธซิ เธอไม่ได้คิดอะไรกับพี่พี่จะคิดเข้าข้างตัวเองขอมีความสุขบ้างไม่ได้หรอ คิดเองก็ไม่เห็นจะต้องพูดออกมาเลย ถ้าพี่ไม่พูดออกไป เธอก็ไม่รู้นะสิ เฮ้อ ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธพี่สักหน่อย อีกอย่างตอนนี้ก็ไม่ถือเป็นการสารภาพรักด้วย งั้น ถ้าพี่สารภาพรักตอนนี้ เธอจะยอมรับพี่ใช่หรือเปล่า เออไม่ไม่ใช่แน่นอน เห็นไหมล่ะ พี่ต้องจีบฉันหน่อยเซ่ เออ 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 ไม่ไม่ไม่ใช่นะ ฉันหมายความว่าพี่ต้องจีบฉันก่อน ฉันถึงจะรู้ว่าตัวเองคิดกับพี่แบบนั้นหรือเปล่า <laughs> เออเอออืมพี่รู้แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นพี่จะจีบเธอให้เยอะๆเลย เอาเค้กกลับไปแบ่งกินกับเพื่อนนะ ถ้าเธอชอบ ต่อไปพี่จะทำให้กินทุกวันเลย ช้างช้างกลับมาแล้วเหรอ ไปเดทสนุกไหม อันนี้พ่อเธอเอาไว้กินนะ ฉันจะออกไปวิ่งหน่อย วิ่ง นี่มันสี่ทุ่มกว่าแล้วนะไม่หนาวหรอ ฉัน อา เอ๋เป็นอะไรไป ฉัน ฉันรู้สึก ฉันกลั้นยิ้มมาทั้งคืน จนน่าจะเป็นตะคริวแล้ว หอทำไมหรอ หรือเขาสารภาพรักกับเธอแล้ว คิดว่าใช่นะ เขาบอกว่าจะจีบฉัน เขาบอกว่าเขาจะจีบฉัน จริงหรอ ยอดไปเลยช้างช้าง แล้วเธอคิดจะให้เขาตามจีบนานแค่ไหน แล้วปกติมันต้องนานแค่ไหนหรอ ก็แล้วแต่เธอเลยสิ ถ้าเธอคิดว่าเหมาะแล้วก็ตอนนั้นแหละ ฉันว่าตอนนี้ก็เหมาะแล้วนะ ฉันกลัวว่ามันจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของเขา ไม่เคยมีแฟน พอได้เจอคนที่อายุกำลังดี ก็เลยอยากลองดู แต่เท่าที่เธอเล่านิสัยของเขาให้ฟัง เขาพูดแบบนั้นกับเธอ ฉันว่าก็น่าจะเอาจริงนะ ก็จริงของเธอ เฮ้ย พี่ชายหมายเลขสอง รูปที่อยู่ข้างในคือของขวัญ อย่าลืมตั้งเป็นภาพพื้นหลังล่ะ ไม่ อัลบั้มส่วนตัว อัปโหลดสร้างใหม่ คัดพาส กลับมาแล้วเหรอ ครูเรียกไปคุยเรื่องอะไรล่ะ ครูบอกว่าจือจือมีแฟนทำให้เสียการเรียนแต่ความจริงแล้วเด็กผู้ชายห้องข้างแค่มาจีบลูกเราไม่ได้คบกัน แต่ว่าผลการเรียนก็แย่ลงจริงๆ เลิกคุยเรื่องนี้เถอะวันนี้วันเกิดอายุสิบแปดปีของจือจือนะ นี่ยายเปียกต้นเจซูส่งของขวัญวันเกิดมาให้นะ วางไว้ในห้องแล้ว ขอให้สางจื้อน้อยเติบโตอย่างมีความสุข ตอนนั้นฉันคิดว่าการโตเป็นผู้ใหญ่คือการเลิกฝันลมๆแล้งๆ ไม่ควรเอาเทพนิยายมาปนกับชีวิตจริง แต่ว่าที่แท้เรื่องที่ฉันเคยนึกว่าไม่อาจคาดหวัง ใช่ว่าจะไม่คุ้มค่ากับการรอคอย พี่ชายหมายเลขสองลบ แก้ไขต้วนเจียซู หืมลบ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  แก้ไขคนตามจีบ เออ พี่ชายสองพันหยวน อยากได้อะไรก็เอาไปซื้อเอง พี่คะหนูกำลังจะมีแฟน นี่ไปเรียนหรือไปหาคู่กันแน่ มีแฟนตอนเรียนมหาลัยก็ปกติไม่ใช่หรอ ตามใจดูให้ดีอย่าให้ถูกหลอกล่ะ อืม เขาโตกว่านิดหน่อยนะ เฮ้อ คงไม่ได้อายุมากกว่าพี่หรอกนะไปรู้จักกันได้ไง เป็นนักศึกษาป.โทที่มหาลัย ข้อความเสียง อายุเยอะกว่าพี่จริงดิ นี่ยายเปียก พี่ขอเตือนไว้เลยนะ ตั้งใจเรียนให้ดีก่อนเถอะ เป็นเด็กเป็นเล็ก มีฟงมีแฟนอะไรกัน อีกอย่างพี่ทนให้คนอายุมากกว่าเล็กพี่ไม่ได้หรอกนะ เกิดก่อนแค่วันเดียวก็ไม่ได้ เหมือนว่าน้องสาวฉันจะมีแฟน น้องอยู่ข้างนอกคนเดียว ฝากนายช่วยดูแลหน่อยนะ อย่าให้ถูกผู้ชายหลอก อุ๊บ <laughs> ได้เลย คนตามจีบ พรุ่งนี้ว่างไหม ไม่ว่างอ่ะ มารืนล่ะ มารืนของมารืน ก็ไม่ว่าง ตอนกลางคืนก็ไม่ว่างหรอ คืนวันพุธไม่มีเรียน บังเอิญจัง พี่ก็ว่างพอดี แต่ฉันมีการบ้านต้องทำ ให้พี่อยู่เป็นเพื่อนไหม <laughs> อืม ค่อยว่ากัน เลยเที่ยงคืนมาแล้ว ตอนนี้ฉันอายุสิบเก้าแล้ว ตอนอายุสิบสามฉันเก็บซ่อนความฝันที่ไม่มีทางเป็นไปได้ ครั้งนี้จะสมปรารถนาแล้วใช่หรือเปล่านะ ฝันดีนะ <laughs> ฝันดีนะคะ